เธอต้องแก้ผ้ามาหาฉัน แล้วฉันก็จะแก้ผ้ารอเธอ <laughs> อย่าไปคิดอะไรมากขำๆอย่าคิดเยอะ <laughs> เออ หัวใจเธอมีหรือเปล่า หรือเธอไร้ความ รู้สึก หรือมีใจ เพียงแต่ จมลึก ลึกมากเลยเนี่ย สุดด้ามเลยเนี่ยลึก เออ <laughs> ไอชอบลึกๆ เอารักใครก็ต้องรักลึกๆรักตื้นๆรักทำไม สุดใจ